สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนมาอยู่ใต้ต้นมังคุดนะคะ วันนี้พาทุกคนมาเก็บมังคุดค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้เก็บไปแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ไม่ไม่มีคนถือกล้องนะคะ ลูกมันอยู่สูงนะคะ ลูกข้างล่างยังไม่สุกนะคะ นี่อยู่ข้างบ้าน ปีนี้เป็นแค่ต้นเดียวนะคะ แต่ว่าลูกดกเหมือนกันเก็บไปหลายรอบแล้วนะคะ วันนี้ก็ วันนี้ก็เก็บอีกนะคะ ได้หนึ่งกะละมัง อันนี้ก็เห็นอีกยังมียังมีอยู่ หลงเหลืออยู่นะคะ ลำต้นก็จะไม่สูงมากนะคะ แต่ว่าแตกกิ่งสวยงามมาก คุณพ่อปลูกเอาไว้ค่ะ หลายปีแล้วนะคะ ออกลูกเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะให้ดูลูกที่เก็บไว้นะคะ ด้านนั้นก็จะเป็นเสาวรสกำลังออกลูก ลูกกำลังสุกเลย อันนี้ค่ะ เก็บมาได้หนึ่งกะละมังเมื่อกี้เนื้อกำลังงามสวยแล้วก็หอมหวานอร่อยเลย เก็บสดๆมาจากที่ต้นนะคะ เดี๋ยวจะปอกให้เพื่อนๆชมนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปหยิบมีดก่อนนะคะ ขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะเยอะเลย ก็วันสองวันก็สุก นี่ค่ะทุกคนเนื้อกำลังฉ่ำสวยๆ สวยงามมากเลย หอมหวานอร่อย เมื่อวันก่อนก็ส่งไปให้พี่สาวทานที่กรุงเทพนะคะ กับครอบครัวหลานด้วยนะคะ ก็แบ่งๆกันทานนะคะทุกคน ปลอดสารพิษนะคะ ของที่บ้านเราเอง เอ่อ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ เพราะว่า เอ่อ ดินที่นี่จะเป็นดิน ดินร่วนนะคะ ก็ ผลหมากรากไม้นี่ก็จะขึ้นดีนะคะ แล้วก็จะมีรสชาติที่หวานหอมอร่อย อันนี้ มังคุดหรือว่าราชินีแห่งผลไม้นะคะ เอ่อ มีสรรพคุณเยอะแยะเลย อุดมไปด้วยวิตามินซี แล้วก็ เอ่อ สามารถใช้รักษาโรค เอ่อ เหงือกนะคะ แล้วก็โรค เอ่อ แก้พิษไข้นะคะ เพราะว่ามังคุดนี้จะเป็นผลไม้ เอ่อ ผลไม้เย็นนะคะ ก็คือว่าเวลาเราเป็นไข้ก็สามารถช่วยดับร้อนนะคะ ลดอาการพิษของไข้ได้นะคะ แก้หลอดเลือดนะคะ ลดระดับของความดันลงนะคะ ใครที่เป็นโรคความดันหรือว่าใครที่ลดน้ำหนักก็สามารถทานลดน้ำหนักได้นะคะ แล้วก็มีสารป้องกันมะเร็งด้วยนะคะ ทานเป็นประจำ ทานบ่อยๆในจำนวนที่พอเหมาะพอควรนะคะ อะไรที่เยอะเกินไปมันก็ไม่ค่อยดีนะคะทุกคน ก็ เอ่อ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยการมาทานผลไม้ดีกว่านะคะ ปีนี้ทางภาคใต้นี้ผลไม้เยอะแยะเลยนะคะ ก็ ช่วงนี้จะออกชุกมาก ไม่ว่าจะเป็นลองกองเงาะทุเรียนมังคุด ละไมลางสาดเยอะเลยนะคะ ก็ที่อื่นก็คงจะมีเหมือนกัน เดี๋ยวนี้ก็จะมีกันแทบทุกภาคเลยนะคะที่ปลูก ก็สรรพคุณทางยาก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ ให้ทุกคนลองหามาทานดูนะคะ ทานผลไม้สลับกันไปทุกวี่ทุกวันนะคะ จะช่วยให้สุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เราไม่ต้องซื้อยามาทาน เรารักษาด้วยวิธีธรรมชาติโดยการรับประทานพืชผักผลไม้ที่ปลอดสารพิษนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอแถมด้วยจะพามาดู เอ่อ จะพามาดูมะเขือนะคะ ได้ปลูกมะเขือยาวเอาไว้นะคะทุกคน ด้านนี้ก็จะเป็นมะเขือเปราะนะคะ แล้วก็มันหวานญี่ปุ่น ออกลูกแล้วนะคะ อันนี้ออกต้นนี้กำลังออกดอก อันนี้ออกลูกแล้วนะคะ เพิ่งจะออกมาหนึ่งลูก ด้านนี้ก็จะเป็นมะเขือยาวกำลังออกลูกเหมือนกันนะคะทุกคน จะมีมะละกอแล้วก็สารพัดกล้วย อันนั้นต้นเงาะแล้วก็ต้นสตอนะคะ แล้วก็ตะไคร้ อันนี้ก็จะเป็นดาวเรืองนะคะ ปลูกไว้ ส่วนด้านนี้ก็กำลัง กำลังปลูกถั่วฝักยาวนะคะ กำลังขึ้นงามเลย กำลังขึ้นงามแล้วก็หาไม้ไผ่มากิ่งไม้ไผ่นะคะ ไปตัดมาแล้วก็นำมาใส่ทำเป็นค้างนะคะ ถั่วฝักยาวนี่เป็นอะไรที่เร็วมากนะ ถ้าสมมติว่ามันมีเถาขึ้นมาแล้วเนี่ย อีก ยี่สิบห้าวันก็เก็บเกี่ยวได้เลย แล้วก็มี สับปะรด ทุเรียนก็มีนะคะ อันนี้กล้วยหอม ถ้าต้นนี้ก็จะเป็นกล้วยเล็บมือนางค่ะเนี่ย อันนั้นจะเป็นกล้วยน้ำว้ากำลังจะออก อันนี้สับปะรด สับปะรดนี้ปลูกไว้สองปีแล้วนะคะ ยังไม่ออกลูกนะคะ ฝั่งโน้นออกก็ได้ทานไปสองลูก ด้านนี้ก็จะเป็น กล้วยแล้วก็มะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงก็กำลังออก กำลังออกลูกเลย ออกดอกออกลูกเต็มเลย แต่ว่าราคาจะถูกนะคะ ตอนนี้ ไม่ค่อยอยากจะขายเท่าไหร่ อันนี้มะละกอกำลังออกเลย ถั่วฝักยาวด้านนี้ออกแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ <laughs> ควันหลงจากที่เมื่อวันก่อนปลูกแล้วก็แบบมีเป็ดไก่มาเขี่ยนะคะ แล้วก็ ฝนกระหน่ำลงมาอีกก็เลยไม่อยากสนใจก็เลยต้องปล่อยไว้ก่อนนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นตะไคร้นะคะ อันนี้ก็จะมี ต้นมะละกอนี่เห็นสวรสหล่นลงมาลูกหนึ่ง แล้วก็แตงกวา ไม่ค่อยงามเท่าไหร่เลย มีแมลงมาเกาะ เพราะว่าฝนตกตกเวลาตกลงมาจะตกหนักมากเลยนะคะ อันนี้ลูกเสาวรสนะคะทุกคน เสาวรส ก็เล็กๆน้อยๆเราปลูกไว้ทานเองที่บ้านนะคะ มะละกอต้นนี้ก็ ออกลูกมาอีกรอบหนึ่งแล้ว นี่ก็จะเป็นส้มโอ เราเอาเสาวรสมาปลูก ไว้ให้มันให้มัน เลื้อยขึ้นต้นส้มโอนะคะ เพราะส้มโอไม่ค่อยจะ ติดลูกอะค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นชะอม ชะอมนี้ของของน้องชาย ก็มีประมาณนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นผักกูดนะ ผักกูดก็เยอะเลย นี่คือต้นผักกูด เอามาปลูกไว้ใต้ต้น มะม่วงใต้ต้นมะนาวนะคะ ขึ้นงามและช่วงนี้ฝนตกไม่ได้มาเด็ด นี่ก็พริกขี้หนูสวน มะเขือ วันนี้ขอจบคลิปไว้ที่ มะเขือยาวนะคะ พาทุกคนมาชมเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาทานพืชผักอินทรีย์กันนะคะ เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ เราใช้ปุ๋ยจากธรรมชาติแล้วก็พวกน้ำซาวข้าวแล้วก็เปลือกผลไม้อันนี้ค่ะ พรวนดินแล้วก็เอามาเททิ้งไว้ก็จะเป็น อาหารของ พืชนะคะ เพราะว่าต้นมะเขือจะไม่ค่อยเรื่องมากเท่าไหร่นะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพดีแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาชม เดี๋ยวไว้ให้มะเขือออกเยอะๆนะคะ จะพามาชมสวนใหม่ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ